แม่ตอนนี้อังกฤษนะครับอยู่ในแคมป์ แม้ว่าจะอยู่ในแคมป์ก็ตามแต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่ามีนักร้องชื่อดังคนนี้ครับเอ็ดชีแรนเป็นไงน้องเตย
เอ็ดชีแรนนี่ก็คือถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะว่า เขาก็มีเพลงที่โด่งดังหลายเพลงอย่าง Perfect อย่าง Shape of You อะไรเงี้ยแล้วการที่
อืม
นักดนตรีเอ้ยนักศิลปินระดับโลกเนี่ยเขามาเล่นดนตรีให้กับเราอะพี่ต้อม
อืม
คงจะชื่นใจน่าดูเลยแล้วก็เนี่ยค่ะตามภาพนี้เลยมีการแข่งขันก็คือวันนัดที่อังกฤษเขาชนะสโลวาเกีย 2-1 ในยูโร 2024 ก็มีคนไปเห็นเอ็ดชีแรนค่ะเขาไปชมการแข่งขันทางวันต่อมาเนี่ยกาเร็ธ เซาธ์เกตเขาก็เลยเชิญเอ็ดชีแรนเนี่ยเข้ามาร่วมชมการฝึกซ้อมเบาๆของทีมอังกฤษแล้วก็พบปะกับนักเตะในทีมค่ะแล้วก็เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เอ็ดชีแรนเนี่ย มาเล่นดนตรีให้กับทีมชาติอังกฤษฟังแบบสดๆเพราะว่าเขาเคยมาแล้วในช่วงยูโร 2020 ค่ะ
นะครับก็ ถือว่ามา ผ่อนคลายให้กับ <coughs> นักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับสำหรับเอ็ดชีแรนก็เดี๋ยวดูว่า
ค่ะ
<coughs> อังกฤษเนี่ยจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับ
เล่าไว้ก่อนเล่าไว้ก่อนว่าเป็นที่ไหน
ฮะ เอ็ดชีแรนเหรอ ก็
เดี๋ยวมีรูปที่เด็ดให้ดู
อ๋อมีลูกทีเด็ดด้วย
มีลูกทีเด็ดด้วยนะครับคือเหมือนกับว่าปีที่แล้วเนี่ยเขา ยูโร 2020 เหมือนเขาไปเล่นให้อังกฤษฟังแต่ว่าสุดท้ายแล้วอังกฤษก็แพ้อิตาลีนะ
ค่ะ อืม
แพ้อิตาลี
จริงๆแล้วเขาเชียร์อังกฤษนี่คือเขาเชียร์แบบ เขาไม่ได้เชียร์อังกฤษจริงๆว่าเขาที่คือทีมที่เขาเชียร์ไง
นี่อ๋อ
อ๋อคือจะถามว่าเอ็ดชีแรนนอกจากเชียร์ทีมชาติอังกฤษแล้วเชียร์ทีมอะไร
ใช่ใช่
เชียร์ทีมชาติไทย
ก็คือใส่เสื้อแล้วค่ะ มาเล่น
อ๋อนี่แหละ
ตอนนี้มาเล่นที่ไทย
คอนเสิร์ตที่ไทย
นะครับก็คือเป็นศิลปินที่ชื่นชอบฟุตบอลแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับไปประเทศไหนก็น่าจะมีเสื้อฟุตบอลของประเทศนั้นเช่นเดียวกับการมาทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าของสโมสรด้วยนะ
ใช่ อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นสีสันที่นำมาฝากกันแล้วกันนะครับยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลยูโร
ใช่ค่ะ
2024 นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเกมที่โปรตุเกสเอาชนะสโลวีเนียไปได้นะครับปรากฏว่าสื่อของ โปรตุเกสเนี่ยพับริโคนะครับ ตัดเกรดให้คริสเตียโนโรนัลโดครับฟังดีๆนะครับสื่อโปรตุเกสตัดเกรดให้คริสเตียโนโรนัลโด4 เต็ม 10 คะแนน
อืม
นะครับแล้วก็เขียนเลยนะครับเขียนเลยว่าต้องการให้โรนัลโดเนี่ยถูก drop ออกจากทีม เป็นตัวจริงนะครับไม่ให้โรนัลโดเนี่ยเป็น 11 ตัวจริงแล้ว
อืม
นะครับในเกมที่จะพบกับฝรั่งเศส นะครับส่วนอีกเจ้าหนึ่งของโปรตุเกสเนี่ยก็เห็นด้วย นะครับอันนี้เป็นสื่อทางโปรตุเกสนะ
ค่ะ
ที่เราเอาข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะครับในข้อความส่วนใหญ่ก็บอกนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดทำผิดพลาดหลายอย่าง เนี่ยทั้งการยิงจุดโทษ นะครับยิง ติดเซฟไม่เข้านะครับรวมถึงการจบสกอร์ที่ยังไม่สามารถทำประตูได้เลยนะครับหลังจากที่ลงเล่นมาทั้งหมด 4 นัดในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโรนัลโดมีสถิติการยิงอยู่ที่ 20 ครั้งตลอดทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 คราวนี้โอ้โหสื่อโปรตุเกสก็ วิจารณ์ตามตรงนะเอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
สื่อต่างประเทศเนี่ยแม้ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของชาติเขานะครับแต่สื่อเขาก็ในเมื่อโรนัลโดคุณอาจจะยังเล่นไม่ดีตามสถิติที่ว่า
ค่ะ
20 ครั้งแต่ยังไม่มีประตูเนี่ยเขาก็วิจารณ์ตรงไปตรงมานะครับก็เดี๋ยวดูว่าโรนัลโดเนี่ยจะปลดล็อกในยูโรครั้งนี้ได้หรือไม่แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่านัดเจอฝรั่งเศสเนี่ยจะ
ค่ะ
ถูก drop หรือเปล่าด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องของสภาพร่างกายของโรนัลโดด้วยนะครับที่อายุก็เยอะก็ต้องดูว่าจะแหมเจอเกมที่หนักนะเจอฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเกมที่
ใช่ค่ะ
เร็วแน่นอนเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยสภาพร่างกายเขาดีแล้วโอ้โหระบบทีมเขาดีเขาบดใส่เนี่ยน่าจะ ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ เกมในรอบ 8 ทีมนะครับบิ๊กแมตช์เลย 2 คู่ทั้งสเปนเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเจอทางโปรตุเกส
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ